ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ต่ำห้า ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธ ซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมด้านการสื่อสาร สติปัญญาและการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าความยาวของข้อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ขาดความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน คุณอาจจะอายที่ต้องไปพูดหน้าชั้นเรียน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง ลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือสามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบวางแผนในการดำเนินชีวิต ลักษณะบุคลิกของคุณจะเป็นคนนิ่งๆและเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลมากมาย คุณจะเป็นนักคิดนักวางแผนก่อนที่จะลงมือทำอะไร คุณจะมีวิธีการที่เฉพาะเจาะจงหรือมีเทคนิคใหม่ๆเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายได้อย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนั้นแล้วคุณเป็นนักกิจกรรมมีการทำกิจกรรมใดๆคุณจะเข้าร่วมเสมอๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ด้วยเหตุที่คุณมักจะคิดแผนการไว้สำหรับเหตุการณ์ข้างหน้าอยู่เสมอ ดังนั้นคุณจึงสามารถทำสิ่งใดๆได้สำเร็จทันเวลาและทันต่อเหตุการณ์ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบมีขั้นตอนจนสำเร็จ ด้านความรักด้วยบุคลิกของคุณอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้างเนื่องจากคุณเป็นที่คนชอบคิดหรือชอบวางแผนจนบางครั้งจัดอยู่ในประเภทคิดเผื่อมากจนเกินไป และการมีกรอบระเบียบเยอะแยะเกินไป อาจมีส่วนทำให้อารมณ์ความรักเป็นไปอย่างอึดอัดได้ในบางครั้ง ซึ่งสุดท้ายอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวได้ ดังนั้นคุณควรเอาอกเอาใจคนรักบ้าง ลักษณะนิ้วมือโดยรวมแล้วคุณเป็นนักวางแผนที่ดี และคุณยังเป็นนักต่อสู้โดยสัญชาตญาณ โดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน มีความทะเยอทะยาน มีความคิดสร้างสรรค์ความกล้าแสดงออก และมีความรู้สึกที่แสดงออกอย่างชัดเจน รวมถึงคุณเป็นคนใจกว้าง มีใจรักความเป็นอิสระความมั่นใจสูงชอบทำงานหนักทางด้านอารมณ์ คุณดูจะเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย อาจจะคือใจน้อยบ้าง คุณเป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน หากใครยื่นมือมาช่วยเหลือก็จะพยายามตอบแทนกลับไป อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีความทะเยอทะยานและการแสดงออก เช่น ด้านศิลปะด้านบันเทิงดารานักแสดงนักร้อง หรือการเป็นนักเขียนหรือสาขาอาชีพที่ต้องการความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกอย่างชัดเจน เช่น นักธุรกิจนักการเมือง นอกจากนี้ คุณยังมีความสามารถตามธรรมชาติในด้านการสื่อสารทางความคิดอย่างมีประสิทธิภาพและการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้อย่างดี ดังนั้นคุณยังสามารถทำอาชีพเหล่านี้ได้ดี เช่น การขายนักการตลาดการประชาสัมพันธ์ หรือการสอนการทูตนักบวชพิธีกร แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง